สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวบุฟเฟ่เนื้อที่ครองใจสายปิ้งย่างมาอย่างยาวนานนะครับ ร้าน Best Beef สุขุมวิทร้านนี้หาไม่ยากเลยครับ อยู่ใกล้กับ BTS อ่อนนุชร้านใหญ่โตกว้างขวาง มีที่จอดรถเยอะ ตอนเย็นๆเนี่ยคนจะเต็มร้านเลยนะครับ ยิ่งเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์บางทีถึงต้องรอโต๊ะนะครับ ต้องมีอะไรดีแน่ๆ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นที่รู้จักของสายเนื้ออย่างแน่นอน คนที่ไม่กินเนื้อนะครับก็มีหมูมีซีฟู้ดหรือแม้แต่คนที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่น ช่วงนี้ก็จะมีให้เลือกกันแบบครบครันเลยครับบุฟเฟ่ที่นี่มีหลากหลายราคานะครับเริ่มจากราคา สองร้อยสิบเก้า บาทสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อนะครับแล้วก็จะมีราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทสำหรับคนที่ไม่กินซีฟู้ดแล้วก็สำหรับคนที่กินได้ทุกอย่างจัดเต็มได้ทุกเมนูเพิ่มไปที่ สามร้อยสิบเก้า บาทนะครับซึ่งนอกจากเมนูปกติแล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูพิเศษประจำเดือนด้วยต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลย ที่เด็ดของร้านนี้นะครับอยู่ที่เตาปิ้งย่างที่มีให้เลือกถึง สี่ แบบ ก็จะมีแบบกระทะทองเหลืองย่างเนยนะครับหอมมันยั่วๆเนยที่ละลายบนกระทะทำให้เนื้อหรือหมูที่วางลงไปมันหอมจนอดใจไม่ไหวนะครับกระทะบาร์บีคิวเหมาะสำหรับสายย่างที่อยากได้กลิ่นไหม้หอมๆนิดๆแล้วก็เนื้อที่เกรียมข้างนอกหน่อยๆนะครับแต่ยังฉ่ำข้างในแล้วก็จะมีตะแกรงย่างที่เหมาะกับการปิ้งย่างซีฟู้ดกุ้งหมึกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีหม้อต้มสำหรับคนที่ชอบซดน้ำร้อนๆหม้อนี้จะมีช่องใส่น้ำซุปสองช่องนะครับส่วนน้ำซุปที่นี่จะมีสี่แบบนะครับเป็นซุปไก่รสกลมกล่อมซุปเนื้อที่เข้มข้นนะครับซุปกระดูกหมูที่ซดแล้วคล่องคอหรือว่าซุปหม่าล่าเผ็ดลิ้นชานะครับใครที่ไม่สู้เผ็ดก็ขอเตือนไว้ก่อนนะซุปหม่าล่าที่นี่เด็ดเลยนะครับส่วนน้ำจิ้มที่นี่มีสี่แบบที่คุ้นเคยนะครับก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดรับรองว่าเด็ดเผ็ดแซ่บทุกน้ำจิ้มแน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวในราคา สามร้อยสิบเก้า นะครับแบบ full option เลยราคาไม่ถึง ห้าร้อย ถือว่าราคาดีมากๆมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มจากเนื้อกันก่อนที่นี่ก็จะมีทั้งเนื้อออสเตรเลียแล้วก็เนื้อไทยวากิวให้เลือกหลากหลายส่วนนะครับอันนี้เป็นส่วนของเสือร้องไห้นะครับอันนี้ชอบมากเลยนะเป็นที่นิยมในหมู่คนรักเนื้อเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีความนุ่มกำลังดีมีมันแทรกเล็กน้อยรสชาติจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าเอาไปย่างไฟจนมันเกรียมข้างนอกนิดๆแต่ข้างในยังฉ่ำๆแบบนี้จะได้รสชาติที่เต็มปากเต็มคำกินกับน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆหน่อยคือฟินมากเลยครับแล้วก็นี่เป็นส่วนสันคอนะครับจะมีมันแทรกเหมือนกันเวลาย่างแล้วเนี่ยจะได้รสสัมผัสที่นุ่มชุ่มฉ่ำมีกลิ่นหอมของไขมันที่ละลายอยู่บนเตานะครับจุดเด่นของสันคอคือมีความนุ่มพิเศษไม่ต้องเคี้ยวเยอะก็ได้ความเข้มข้นของรสเนื้อเต็มๆเหมาะกับการย่างให้สุกแบบกำลังดีไม่ต้องสุกมากนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อลูกมะพร้าวนะครับเป็นเนื้อที่มีรสสัมผัสหนึบๆนะครับมีความแน่นเป็นเนื้อที่สำหรับคนที่ชอบความเคี้ยวเพลินๆนะครับน่าจะถูกใจย่างไฟกลางๆเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไปก็จะได้รสสัมผัสที่หนึบเหนียวเคี้ยวได้อย่างลงตัวนะครับส่วนอันนี้เป็นใบพายครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เนื้อนุ่มมันน้อยนะครับจุดเด่นของใบพายก็คือเนื้อละเอียดเนียนนุ่มมีความธรรมชาติของเนื้อค่อนข้างชัดเจนย่างสุกกำลังดีไม่ควรให้สุกมากไปนะครับเพราะว่าจะเสียความชุ่มฉ่ำและความหวานของเนื้อใครที่ชอบเนื้อนุ่มแบบนี้แนะนำใบพายเลยนะครับแล้วก็จะมีน่องลายครับเป็นเนื้อที่มีเส้นเอ็นแทรกอยู่ทั่วนะครับทำให้เนื้อน่องลายมีความหนึบกรึบๆและเคี้ยวเพลินมากยิ่งเคี้ยวจะยิ่งรู้สึกถึงความอร่อยที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็จะมีริบอายนะครับซึ่งเป็นส่วนที่มีความสมบูรณ์แบบมากสำหรับปิ้งย่างหรือว่าลงหม้อจิ้มจุ่มชาบูนะครับเนื้อมีไขมันแทรกสม่ำเสมอกำลังดีได้ความนุ่มชุ่มฉ่ำมากเนื้อก็จะมีรสชาติหวานๆนะครับยิ่งย่างแบบมีเดียมแรแล้วเนี่ยจะทำให้รสชาติกลมกล่อมเต็มไปด้วยความหอมของเนื้อและมัน นิดๆนะครับแล้วก็จะมีเนื้อหนอกนะครับเป็นส่วนที่มีมันเยอะนิดนึงแต่ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้เนื้อนุ่มเป็นพิเศษนะครับแล้วก็นี่เป็นลิ้นวัวนะครับลิ้นวัวก็จะมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวเหนียวกรอบๆแล้วก็มีความหนึบนอกจากเนื้อแล้วก็จะมีซีฟู้ดสดๆทั้งกุ้งหมึกปลาดอลลี่หมึกกรอบแล้วก็แมงกะพรุนนะครับส่วนคนที่ไม่กินเนื้อก็มาทางหมูและกันหมูที่นี่เขาก็พรีเมียมไม่แพ้เนื้อเลยนะมีให้เลือกทุกส่วนเหมาะสำหรับการปิ้งย่างหรือว่าลงหม้อต้มก็ได้นะครับมีทั้งสันคอสันนอกสันในมีสามชั้นสไลด์แล้วก็อีกหลายๆส่วนนะครับส่วนของกินเล่นก็เพียบครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดกระเทียมหอมๆข้าวหน้าเนื้อเข้มข้นสปาเกตตี้ซอสเนื้อนะครับมีของทอดต่างๆนะครับเฟรนช์ฟรายไก่ทอดอะไรพวกนี้ก็เยอะมากเลยสั่งได้เลยนะครับรวมถึงชุดผักสดๆแบบนี้นะครับสำหรับสาย healthy นะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับเขามีเมนูพิเศษบวกเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นก็จะได้บุฟเฟ่แซลมอนแล้วก็เมนูอาหารญี่ปุ่นมาด้วยนะครับมีให้เลือกทั้งแซลมอนซาซิมิแซลมอนดองซีอิ๊วทูน่าซาซิมินะครับยำแซลมอนยำทูน่ายำปูม้ายำหอยนางรมแล้วก็เมนูเบาๆอย่างไข่หวานแล้วก็ปูอัดแล้วก็อีกหลากหลายเมนูครับใครชอบแนวญี่ปุ่นก็ต้องจัดเพิ่มเลยฟินคุ้มสุดๆนอกจากนี้ก็มี refill เครื่องดื่มที่เพิ่มเพียง ห้าสิบเก้า บาทก็จะดื่มได้ไม่อั้นนะครับหรือถ้าใครอยาก refill เบียร์ก็แค่บวกเพิ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ไม่อั้นเหมือนกันคุ้มมากสำหรับสายเบียร์กับสายเนื้อย่างครับบรรยากาศในร้านก็จะคึกคักมีความเป็นกันเองนะครับควันจากเตาที่หอมเนื้อลอยคลุ้งไปทั่วร้านเลยเตาแต่ละแบบก็จะได้ feel สนุกสนานและก็รสชาติต่างกันไปนะครับอยากทานกันยาวๆทางร้านก็ใจดีให้สั่งอาหารได้ถึงสองชั่วโมงแล้วก็นั่งกินต่อได้เรื่อยๆไม่มีจับเวลานะครับกินไปคุยไปสบายชิลๆเลยครับใครที่สนใจจะมาลองก็มากันได้ที่ Best Beef ทุกสาขานะครับมีหลายสาขาทั่วกรุงเทพเลยสาขานี้คือสุขุมวิทนะครับแล้วก็จะมีสาขาศรีนครินทร์สาขาบางแคสาขาประชาชื่นสาขาสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็สาขามีนบุรีครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เริ่มตั้งแต่บ่ายสามจนถึงเที่ยงคืนส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับพิกัดและรายละเอียดของแต่ละสาขาเดี๋ยวเพิ่มเติมไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับที่สุดของเนื้อดีต้องที่ Best Beef วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ